สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะและเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันพุธเราจะมีนวัตกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยผ่าตัดนะคะสำหรับโรคที่พังผืดเนี่ยรัดเส้นประสาทตรงข้อมือ
อือหือ
เป็นอันนี้เป็นสร้างความลำบากกับคนที่ต้องหยิบจับเขาบอกมีอาการพวกชาๆหรือก็คือคงจะรู้สึกไม่ดีนัก แต่ว่านวัตกรรมตัวนี้ช่วยได้ดีมาก เพราะว่าทำให้การผ่าตัดสะดวกสบายมากขึ้นที่สำคัญค่ะ ได้รับรางวัลระดับชาติมาแล้วด้วย
และแขกรับเชิญของเรานะครับที่นำนวัตกรรมมาเล่าให้ฟังครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ Sunton Wongsiri ครับคุณหมอครับวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคผังผืดกดรัดเส้นประสาทข้อมือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันเหมือนนิ้วล็อกไหมอ่ะ
ใช่
จะคล้ายกันครับคือโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของการพังผืดที่มารัดที่เส้นประสาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิ้วล็อกนี่มันจะเป็นพังผืดที่รัดที่เส้นเอ็นทำให้ขยับนิ้วไม่ได้
อือหือ
อืม
ลักษณะของการเกิดจะคล้ายกันคือเป็นไปตามวัยหรือตามอายุแล้ว
อืม
ไอ้
ก็ตามการใช้งานครับ
ไอ้พังผืดนี่คือมันสร้างขึ้นมาหรือร่างกายเรามีกันอยู่แล้ว
ร่างกายของเรามีอยู่แล้วแต่มันจะเป็นเนื้อเยื่อบางๆที่คลุมอยู่แต่พออายุมากขึ้นการเสื่อมมากขึ้นเนี่ยก็จะมีพังผืดที่หนาและแน่นขึ้นครับ
ค่ะ
ลักษณะอาการเขาจะเป็นยังไงครับถ้าสมมติว่าผังผืดกดรัดเส้นประสาทอันนี้คือที่ข้อมือใช่
อืม อืม
เขาจะมีอาการ
ไหม
ค่ะ
มือชา ครับ
อือหือ
คนไข้บางคนเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วก็บางคนเขาบอกว่าเขาจะต้องมามือหรือมานวดมือทำให้การดีขึ้น
คือมันเหมือนรู้สึกว่าแบบไม่มีความรู้สึกที่มืออย่างเงี้ยครับคือเหมือนนอนนอนทับมือ
ไม่มีความรู้สึกใช่ครับ เหมือนนอนทับไปใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
การรักษาที่ดีคือการแช่น้ำอุ่นอยู่สม่ำเสมอโดยเฉพาะพออายุมากขึ้นนะครับมันก็จะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีการซ่อมแซม
ค่ะ อืม
อือหือ
ก็จะดี แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นมากๆอยู่แล้วครับพวกเนี้ยจำเป็นที่จะต้องมาช่วยในวิธีอื่นคือเรื่องของการผ่าตัด
แล้วถ้าสมมุติว่าไม่รับการผ่าตัดทิ้งไว้
ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะจริงๆ
มันจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง
จะมีผลเสียคือลักษณะของการมือชาเนี่ยเขาจะชาถาวรแล้วก็ลักษณะของกล้ามเนื้อมือเขาจะรีบไปเลย
การหยิบจับอะไรเงี้ยเหรอครับ
ครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะหยิบจับได้ดีครับ
อ๋อนะครับ
ก็คือจะ
อืม
ใช้งานประเภทงานเขียนหรืออะไรพวกนี้เขาจะลำบากแล้วครับ
เพราะมันรัดตรงเส้นประสาทเอาไว้อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผม
คะแล้วแบบทีนี้เรามีมืออยู่สองมืออยู่
เหมือน
อ่าฮะ
บนโต๊ะตรง
ครับครับ
สมัยก่อนจริงๆตะกี้ที่คุณแอนถามก็คือต้องผ่าตัด
นี้นะนี่คือยังไง อืม
ใช่ครับ
ใช้คำว่าผ่าตัดมาดูเป็นเรื่องใหญ่
ใช่
จริงๆเมื่อก่อนเรื่องใหญ่จริงๆคือว่าบางคนเนี่ยที่การผ่าตัดในสมัยก่อนนะผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูคือ
ค่ะ
อือฮึ
อย่างเช่นแบบนี้นะครับคือเป็นการผ่าตัดแบบมาตรฐานแบบสมัยเก่าซึ่งแผลจะยาว
ค่ะ ค่ะ
โหต้องกรีดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ประมาณ 3-6 เซนประมาณขนาดนี้ถึงขนาดนี้นะครับ
แผลจะยาว เพราะว่าสิ่งที่เราจะเจาะลงไปเพื่อเราจะไปตัดผังผืดเขานี่ก็คืออยู่
ครับ ครับ
หยุดตรงไหนคะ
บริเวณข้อมือ
อยู่ ด้านในตรงนี้ครับที่เห็นเป็นเส้นสีขาวๆครับครับ
เดี๋ยวช่วยถือไหมคะ
อือฮะ
ซึ่งบริเวณตรงนี้ครับประมาณ 2-3 เซนครับ
คือมันเป็นพังผืดมันรัดอยู่แล้วเราไปทำยังไงคะปกติ
ใช่ เราก็ต้องไปเปิดให้เขาสบายขึ้น
ค่ะ
เส้นประสาทที่อยู่ด้านในที่เคยถูกรัดจนเหมือนกับมีใครมาบีบคอเขาครับ
อือหือ
อืม
อืม
ถ้าเกิดเราทำให้เขาคลายขึ้นเขาก็สามารถได้ฟื้นตัวได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดถูกรัดไปนานๆเขาก็จะตายไปเส้นประสาทมันก็
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าคุณหมอคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อช่วยในการผ่าตัดที่แผลเล็กขึ้น
อือหือ อือหือ
ค่ะ
การผ่าตัดแผลประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนนะครับ
โอ้โหเล็กลงไป 3-4
จะช่วยทำให้
สามเท่า
เท่าเลยนะ
ก็จะเห็นว่าลักษณะของการผ่าตัดนี้ครับก็จะเป็นแผลเล็กขนาดนี้นิดหนึ่งนะครับ
อือหือ
ซึ่งแผลประมาณ 1.5 เซนเนี่ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปช่วยในการซึ่ง
อย่างนี้มันจะกลายเป็นเรียกแบบเป็นผ่าตัดเล็กเลยไหมจากเดิม
เป็นผ่าตัดเล็ก
ถ้าสมมติเป็นแบบเดิมต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
จากเดิมบางทีครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง
และถ้าเป็นเครื่องมือแบบใหม่
ประมาณ6 ถึง 10 นาทีครับ
ค่ะแล้วค่าใช้จ่ายล่ะคุณหมอตัวนี้
อ๋อ
ถูกลงไปเยอะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวอย่างเช่นเรื่องของห้องผ่าตัดใหญ่
อือหือ
ค่า ลักษณะของการดมยาสลบไม่ต้องแล้วปลอดภัยขึ้นด้วยครับคือไม่
ค่ะ
อือหือ
ต้องใช้ยาดมสลบมาก
ก็กลับบ้านได้
ก็คือ
แล้วก็กลับบ้าน
เลยเนาะ
ตัดค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
ได้เลย
เออใช่
ไปและแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพด้วยเพราะว่าถ้าร่างกายไม่แข็งแรงบางท่านก็วางยาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ผ่าตัดใหญ่ไม่ได้และแน่นอนระยะในเวลาในการพักฟื้นก็จะต้องเร็วขึ้น
ใช่ครับ เร็วขึ้น ใช่ครับ
อือหือหมายถึงว่าแผลมันจะหายเร็วขึ้นเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้นนี้แหละครับ
ใช่
ถูกไหมคะปกติถ้าแบบเดิมนี่พักนานแค่ไหนกว่าจะหายคะ
ค่าเฉลี่ยอยู่ในต่างประเทศที่ทำวิจัยมาอยู่ที่ 26.4 วันแต่ของแบบใหม่ของเราอยู่ที่ประมาณ
แบบใหม่
5-7 วันคนไข้นี่ทำงานแล้วครับ
อืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่มีรอยแผลให้เห็นแบบว่าน่ากลัวมากนะครับ
ครับ เร็วมาก
ค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆจากฝีมือแพทย์ไทยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักสักครู่นะคะกับการออกกำลังกายดีๆกันค่ะ
ผมนะครับ